นะคาปาผมนี่นะครับ เอ่อพอดีมีเพื่อนๆนะครับ แนะนำมาว่าให้คร่อมคาปาด้วยนะครับ สวัสดีครับผม Tanum Solar Cell ครับผมมารายงานตัวอีกแล้วนะจ๊ะ มานะครับผมคลิปที่แล้วผมทำระบบนี่นะครับ ระบบ ผสมไฟหรือระบบขนานไฟนะครับ โดยใช้ไดโอดตัวนี้นะไดโอด ห้าขาตัวนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับคลิปที่แล้วผมไม่ได้ต่อตัวคาปานะ คลิปนี้ก็เลยเดี๋ยวทั้งจะต่อทั้งโหลดทั้งคาปานะครับ ตัวลูกใหญ่นะคาปาผมนี่นะครับ เอ่อพอดีมีเพื่อนๆนะครับ แนะนำมาว่าให้คร่อมคาปาด้วยนะครับ เพื่อให้มันเรียงกระแสนะครับ ให้มันเรียง นะครับ ให้คลื่นมันเป็น คลื่นที่สวยงามนะ อันนี้ผมไม่มีสโคปวัดนะครับผมเพราะว่า เอ่อไฟที่มันมาจากเอ่อ เขาว่านะไฟที่มันมาจากไดโอดเนี่ยนะครับไดโอดห้าขานะครับ มันจะ อาจคลื่นมันอาจจะไม่สวยนะ นะครับ ถ้าเอาสโคปวัดเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าผ่านไดโอดแล้วเนี่ยครับคลื่นมันจะออกมาสวยนะ รูปแบบของคลื่นนะครับ เป็น น่าจะเป็นเหมือนคลื่นเรียง นะครับผมเนาะสวยงามนะครับ เหมือนกับที่เขาเอาสโคปวัดนะอ่านี่นะครับ ผมไม่มีสโคปนะ อ่าวันนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัว คาปาตัวนี้นะ หกพันแปดร้อย ไมโครฟารัดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ DC นะ ตัวนี้เลยนะครับของไฮคอนนะ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่เลยนะนี่นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเดี๋ยววันนี้จะต่อโหลดด้วยนะครับ มาดู แรงดันนะครับ มาดูแรงดันแล้วก็มาดูกระแสนะครับ ผมจะต่อมิเตอร์ตัวนี้ด้วยนะ นี่นะครับ วันนี้จะต่อเป็น high volt ตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ด high volt นะ มาดูกันนะครับ ผมว่ามันจะไหวไหมนะครับ มันจะขับอะไรได้บ้างนะครับ มันจะดันตัวไหนได้บ้างนะ นะครับ พอดีว่ามันมีปัญหานะครับ ผมมีปัญหา เวลาเอาไฟบ้านเข้าผสมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะมัน เหมือนกับ ตัวอินเวอร์เตอร์มันร้องนะครับ เหมือนมันจะระเบิดเลยนะครับร้องจี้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 ผมก็เลยไม่ขอต่อแล้วกันนะครับ มันเสี่ยงเนาะผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ หรือไฟ มันวิ่งกลับหรือเปล่า มันไม่น่าวิ่งกลับนะครับ เพราะว่ามันมีไดโอด บล็อกไว้อยู่นะ มันไม่น่าวิ่งย้อนกลับมานะครับ ผมเนาะ นี่นะครับ ก็เลยไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากเปิดไฟ AC ร่วมนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวใช้แต่ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วกันนะครับ เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่ะมาครับเดี๋ยวมาวัด แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ ผมต่อหกแผงนะครับหกแผงนะห้าร้อยห้าสิบนะครับหกแผงต่ออนุกรมนะครับผมเวลานี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงนะครับแดดก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับผมไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะแสงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับหกแผง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้า โวลต์นะครับผม อ่าแรงดันที่มันมาจากแผงนะหกแผงนะครับอ่านี่นะครับประมาณนี้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ หกแผงนะครับผมเนาะ อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเข้า ตัวไดโอดนะนี่นะครับ เปิดเข้าไดโอดนะ อ่ะเปิดเลยครับ สับเบรกเกอร์เลย ปึ๊บ อ่านะครับมีอะไรเกิดขึ้นไหม อ่าเดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับว่า ไฟมันมาเท่าไหร่นะ อ่านี่นะครับ อ่าไฟมาร้อยร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่โวลต์นะครับผมเป็น แรงดันเป็น ดี ซี นะเป็น ดี ซี นะครับผม อ่านะครับ นะเดี๋ยวลองมาวัดดูถ้ามันผ่านตัวคาปาแล้วนะครับ มันจะได้เท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวผม ลองวัดตรงจุดนี้นะครับตรงจุดที่ มันเข้าบอร์ดผสมไฟนะ ตัวที่ input จากไฟ ดี ซี นะครับเข้าบอร์ดผสมไฟ อ่านี่ผ่าน ผ่านคาปาแล้วนะครับผ่านคาปาแล้วได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผมนี่นะครับ ติดลบไปหนึ่งโวลต์นะครับ เมื่อกี้วัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ขนาดผ่านคาปายังได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกนะ นี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกอ่า ยังไม่ผ่านคาปา อืมได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งนะนี่นะครับ นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งนะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูไฟออกนะครับไฟ เอ ซี นะครับอ่าปึ๊บนี่นะครับสังเกตจากนี่หนึ่งร้อยสิบสองโวลต์เองนะครับผม มันมาตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับพอแปลงเป็นไฟ เอ ซี ออกมาแล้วได้ หนึ่งร้อยสิบสองโวลต์นะครับนี่ครับดูนะดูในมิเตอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะวัด ไฟเข้าที่เป็นไฟ ดี ซี นะครับหกแผงนะ นี่นะครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งนะครับแต่ใน มิเตอร์นะครับเวลามันแปลงเป็นไฟ เอ ซี ออกมาแล้วได้หนึ่งร้อย ยี่สิบสามโวลต์นะจ๊ะ นี่นะครับผม อันนี้คือผมต่อตัวคาปาด้วยนะครับครอบไว้นะ นะครับตามที่เพื่อนๆแนะนำเลยนะครับนี่นะครับผม อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ เอ่อ โหลดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อโหลดกัน ผมจะต่อแค่อันเดียวนะ เอา เพราะว่าเพื่อนๆให้ผมต่อลองต่อคาปาดูนะครับ แต่ว่าไฟ AC เนี่ยผมไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเสียงแปลกๆแล้วมันเสียงจี๊ดเสียงดังจี๊ดนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ ไอตัวอินเวอร์เตอร์ผมมันร้องเลยนะครับ จี๊ดจี๊ดจี๊ดเหมือนจะระเบิดนะครับ ผมไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ สาเหตุมันผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ blower นะครับแปดร้อย แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะ อ่ะมาดูกันนะครับว่ามันจะไหวไหมหนึ่งร้อยสิบสองโวลต์นะร้อย ร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับผมเนาะอ่ะมาดูกันนะครับว่ามันจะดันออกได้ไหมนะครับ หรือมันจะ ไหวไหมนะครับ ผมมันจะตัดไหมดูนะ ผมไม่ใช่ไม่ได้ใช้ Sinotimer นะครับ ผม ต่อแบบเพียวๆเลยไม่รู้มันจะ overload หรือเปล่านะ อ่ะกดครับ อ่าเห็นไหมครับ ติดอยู่ครับได้อยู่ครับ แต่ค่อยนะ ได้อยู่ครับผม แรงอยู่ครับ แรงอยู่ แต่โวลต์ตกนะ อ่ะเดี๋ยวผมวัดโวลต์ DC ให้ดูด้วย ตอนนี้คือมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ นี่นะครับ อ่า ดูสองตัวเลยนะ อ๋อตัดหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ติดแล้ว ตัดหรือเปล่าเนาะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไม่ติดนะครับ <laughs> อะไรขึ้นเอ่ย เดี๋ยวนะ หรือไฟมันไม่พอหรือเปล่า อ๋อแล้วขึ้นแล้วครับผม อ้าว ตัดนะครับผม สตาร์ททีหนึ่งโอ้โห แทบดับเลยนะครับ มา ถ้าเสียก็เสียเลยนะครับผม มา ลองดูเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามโวลต์นะ นี่นะครับ เห็นไหมครับผม แปดร้อยวัตต์นะครับ ก็ทำงานได้นะ แต่ว่าไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เหมือนแรงดันมันจะตกนะ มันไม่พอนะครับ แรงดันไม่พอนะครับ มาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามโวลต์เองนะครับผม เนาะ อ่ะสรุปคลิปนี้นะครับ รบกวนนะครับเพื่อนๆนะครับ วิจารณ์ผมหน่อยแล้วก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับผมเนาะ ตามหลักการแล้วผมต่อถูกต้องไหม แต่ว่า ผมไม่กล้าเอาไฟ AC เข้านะ นะครับ ผมกลัวว่า อินเวอร์เตอร์ผมมันจะเสียนะ ก็เลยมันเสียงดังจี๊ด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 อยู่นะครับ ก็เลยไม่กล้าเปิดเข้าร่วมนะครับผมเนาะถ้ามีแรงดันไฟ AC ด้วยเนี่ยน่าจะ ไฟน่าจะขึ้นไปถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย โวลต์แน่เลยนะครับผมอันนี้ผมไม่กล้า เปิดเข้าร่วมนะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวกลัวว่าไอ้ดัว blower ผมมันจะมีปัญหานะ เพราะว่าแรงดันมันไม่ถึงนะครับ เนาะอ่าขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ รู้สึกว่าคลิปนี้จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะ รบกวนเพื่อนๆหาสาเหตุแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับผมอ่าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ